ไม่ใช่เออไม่ตายเลย ก็คือเราเวลา15 นาทีวิ่งตาเหลือกเลยนะ อะไรแบบนี้
เห็นว่า3 ทุ่มครึ่งเขาก็ยังวิ่งอยู่
ไม่เปิด
ก็แล้ววันนั้น3 ทุ่ม
มาค่ะต่อค่ะลูกค้า ใครถามสเวตเตอร์ฮูดเปิดให้เลย ป้ายกระทิงชมพูวันนี้นะคะลูกค้า วันนี้นะพูดถึงราคาวันนี้นะเอาไปก่อน 3,500 วันหน้ายังไม่รู้ราคาไหน อาจจะขึ้นแล้วแหละลูกค้าคะเพราะว่า มันขึ้นทุกปีเนาะ วันนี้ใครจะเอา 3,500 ไปก่อนเลยลูกค้า ป้ายกระทิงเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะจ๊ะ โอ้ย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 
อยากรู้
ใครจะเอากระสอบรีวิวรับ ได้เหมือนเดิมป้ายกระทิงแบบนี้หรือใครจะเอากระสอบใหม่ก็ ทักมานะคะมี รุ่นนี้มีหลักพันนะคะมีหลักพันกระสอบ มีจริงๆทักมาได้ อุ้ยตัวแรกก็สีม่วงจ้วงซับไปเลยนะจ๊ะโอ้โห ลูกค้าพูม่า สวยมากพูม่าสีชมพูรู ใครจะเอาสเวตเตอร์ฮูดจัดได้เลยจ้า เป็นเวลาเลยต้องคารวะ ตามด้วยวิวสันพี่วิวสันตัวนี้สีสวยงามมาก
คนโคตรวินเทจเลยว่ะ
สีแบบโอ้โห
พ่อขายแล้วมั้งเพราะว่า
ลูกค้าวิวสันอย่างสวยใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์รับได้เลยนะได้ทุกตัวนะคะ
โอ้โห พ่อขายแล้วแหละที่นู่นเพราะว่าน่าศรีสะเกษน่าจะหนาวแล้วแหละ
เองจะไม่อยู่สีสะเกตกับพ่อเขาเวลา
เออ ว่าน่าจะหนาวน่าดูแล้วแหละ
นั่นอะไรอ่ะ เอ้ยช่วยติดซิปให้ก่อน ติดซิป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่บัวทองสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยอยู่กับเราเหมือนเดิมโกดังผ้าสาย2นะคะวันนี้
โอ้
รีวิวสเวตเตอร์ฮูดสวยๆพี่จ๋า เอาใครจะเอากระสอบนี้เร็วๆเลย Everlast big logo โลโก้สวยๆแล้วก็ผ้าดูผ้าใกล้ๆนะพี่ โอ้
มึงก็ดึงออกไว้อ่ะ
เอาออกอยู่แต่ว่า วิวสัน พูม่าโอ้
บอกสั่นแยกนู่นนี่
ไวด้วยนะมือไวด้วยนะ
โอ้ อย่างนี้
ใครจะเอาสวยขอบคุณนะคะเสีย
อ่ะกินได้เหรอ
หนึ่งกระสอบประมาณ 80-100 ตัวอิงจากน้ำหนักกระสอบ45 กิโลนะคะลูกค้า เดี๋ยว ตัวนี้ยังสวย
คิดถึงพี่เอ
คิดถึงพี่เอเลยเหรอ เอาแขนฝั่งนู้นมาดิ
ไปทำงานเลย
โอ้ยลูกค้าใครจะรับกระสอบรีวิวรีบเลยจ้าสวยๆเลย ยีนยังไม่มีเลยพี่โจ๊ก พี่โจ๊กเอาฮูดไปขายเร็วหนาวมากเลยวันเนี้ย ผ้าเขาจะค่อนข้างสะอาดนะคะพี่ราคานี้พี่ได้ผ้าสะอาดแล้วก็ได้ลุ้นแบรนด์นะจ๊ะ
H&M
ตัวนี้ H&M ค่ะ หนึ่งกระสอบก็จะมีทั้งซิปและสวมรวมกันมานะคะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ใส่ได้ทุกวัยนะคะ ให้เบนซ์ขาย <laughs> พี่โจ๊ก เอาเวลาไหนอะพี่เวลาทำงานก็หมดแล้ว เนี่ยน่ารักน่ารักไปเลยสีพื้น
เออ
โอ้โหเลย อุ้ยลูกค้ารีบรับแล้วสวยๆเลย
พ่อขายอยู่นะหนาวแล้วนะ
อย่าให้หนู พี่ดู North Face ตัวนี้โลโก้แบบ
โอ้ย นี่ Converse
โลโก้เต็มตัวพี่เอ้ย
Converse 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 Converse
North Face เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหเดี๋ยว North Face ตัวนี้โลโก้เต็มตัว งาน Converse ต่อเลย Converse นะคะลูกค้า Converse Converse โอ้ยเบนซ์ทำงานทั้งวันอุ้ยตัวนี้งานน้องน้องเป็นขอบอุ้ยน่ารักมากเสื้อขอบตัวนี้น่ารักมากพี่เอวลอย รับแล้วพี่บัวทองพี่บัวทองขอบคุณค่ะ
รับแล้ว
ขอบคุณพี่บัวทองพี่บัวทองแคปหน้าจอทัก inbox น้องเลยจ้า พี่ท่านอื่นไม่ทันแล้วนะกระสอบเนี้ยอย่าคิดนาน พูม่ามาอีกแล้วใครตัดป้ายฉันไป พูม่าพูม่าปะเนี่ยอะไร
สวยว่ะนี่
พูม่านะ พาม่าไม่ใช่พูม่า <laughs> เอาเรียนแบบพูม่า ใครจะสั่งสเวตเตอร์ฮูดรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ 3,500 นะพี่ แต่ว่าเขาบอกว่าราคามันปรับขึ้นมาหลายรอบแล้วอ่ะแต่เรายังไม่ได้ปรับขึ้นเลยยังขายให้เท่าเดิมอยู่
H&M
H&M อีกแล้วตัวนี้น้องน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวปรับกล้องหน่อยนะจ๊ะ ตามใช่ไหมเป็นชื่อ <laughs> เฮ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ยสีน่ารักมากเลยขอถ่ายรูปหน่อย ใครจะสั่งรีบสั่งก่อนนะจ๊ะช่วงนี้กำลังขายดีเลยสเวตเตอร์ฮูดติดซิปให้ก่อน อุ้ยพี่ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มีแบบอย่างนี้ด้วยนะ โอนใช่ไหม โอเค อุ้ยตัวนี้สีละมุนละไมน่ารักมากนะคะ ได้ไหม ของอามานี่เลย อุ้ยอย่างนี้ก็สวยลูกค้านี่ เอาไปซักเอาไปรีดนะลูกค้า ถ้าอยากเพิ่มมูลค่านะคะเอาไปซักเอาไปรีดสเวตเตอร์ฮูดโกดังเรามีสต็อกเยอะนะคะ อุ้ยดูสีสดไหมล่ะลูกค้า ให้ดูผ้าใกล้ๆนะคะ สีสดๆผ้าสะอาดเลยจ้า เนี่ย ผ้าดีนะคะ อ้าวตัวนี้ไนกี้ค่ะ ไนกี้ มีลูกค้า หน้าร้านปังเว้ย มีทั้งแบบซิปและแบบสวมนะคะแล้วก็มีทุกไซส์นะลูกค้าเล็กใหญ่ มีค้ากันมาเป็นมือสองนะ
นี่พี่สุดบ้าก็2,500เนาะ
ใช่ใช่จัดโปร 2,500 พี่เจจะซื้อโทรศัพท์เหรอ
อืม
เออ
ซื้อให้ลูก
อ๋อ
แล้วก็ลูกชายเขา เหนื่อยเหนื่อยใจบอกเลยคำเดียว
อันนี้ H&M แล้วเป็นเสื้อครอปสีเหลืองละมุนน่ารักมากพี่ตัวนี้เสื้อครอปนะคะ ใครที่ชอบงานสะอาดสะอาดหน่อยแนะนำนะลูกค้าแนะนำเลย ป้ายกระทิงของเราสวยสะอาด งานแบบ
ไม่รู้
ขายดีอ่ะ
เรียงเห็นสูงเลย
<laughs>
พอพี่มาถึงนี่ปุ๊บสูงเลยเหรอ
งานปักก็มีลูกค้ามีทั้งปักสกรีนหรือว่าสีพื้นนะคะก็คือเป็นมือสองนะลูกค้าขอคนเข้าใจงานมือสองเนี่ยโอ้ย
สวย
ลายพรางก็มีค่ะ แบบซิปแบบสวมนะคะคะกันมานะคะผู้ชายผู้หญิงได้หมดอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยเขียนว่าอะไรเนี่ยดูแขนดิ ว่าฮาเล่ แขนก็เท่มากเลย
สองฝั่ง
เออ เอาไปคัดเอาไปแยกกันนะคะตัวไหนเป็นหัวผ้าสวยๆก็จัดราคาสูงๆไป
อันนี้อะไรไม่รู้
นะคะ เนี่ย H&M อีกแล้ว H&M หลายตัวนะน่ารักมากนิวยอร์กตัวนี้นะคะ
อันนี้ทอมมี่
ทอมมี่ก็มีลูกค้าเนี่ย
โอ้ยโต
ทอมมี่ปักที่แขนเลยนะคะทอมมี่ก็มีโอ้เห็นไหมล่ะ เอาไปลุ้นกันได้เลยใครที่อยากจะซื้อเหมาราคาแบบ ส่งราคาหลักสิบหลักร้อยกระสอบก็ทักมานะลูกค้านะมีสต็อกเยอะนะคะ โอ้โห มัดย้อม มัดย้อมของอะไรไม่รู้แต่ว่าสวยจังเลยค่ะมัดย้อมค่ะ หัวกะโหลก หรือใครอยากได้แบบไม่มีหมวกนะคะซึ่งเป็นสเวตเตอร์ไม่มีหมวกเป็นสเวตเตอร์คอกลมมีเหมือนกันนะคะสามารถทักมาขอชมรีวิวได้นะคะ มีเหมือนกันนะคะเอาไปขายคู่กันก็ได้เนาะอย่างละกระสอบไปลูกค้าบางคนชอบแบบหมวกบางคนชอบไม่มีหมวกเนาะก็จะได้มีตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ
อันนี้รีบอก
รีบอกจ้า
สวยด้วยเนี่ย
งานปัก ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตลอดนะคะรุ่นนี้จริงๆหนูขายทั้งปี Under นี่ปักตรงนี้ มีปัก Under จริงๆเราขายทั้งปีนะลูกค้า ขายมาทั้งปีเลยอะสเวตเตอร์ฮูดนะคะไม่ใช่ขายแค่ช่วงหนาวนะ ขายมาทั้งปีแล้วนะคะ สั่งได้ตลอดใครขายทั้งปีก็คือซื้อได้ทั้งปีเลยมีสต็อกนะคะ บางตัวยังป้ายห้อยอยู่เลยลูกค้าบางตัวยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ รัสเซลตัวนี้ค่ะรัสเซล ชอบสีพื้นแล้วเป็นสีอย่างนี้มากเลยอะเหลืองดีจริงๆเดี๋ยว อุ้ย เหลืองดีจริงๆลูกค้า โอ้โห Adidas big logo ตัวนี้ เอาไปคัดเอาทำราคาเอานะลูกค้า งานหัวมีให้ลุ้นนะคะ เอ้ยทอมมี่สองตัวนะเนี่ยทอมมี่ตัวนี้เลอะหน่อยพี่เอาไปซักเอานะตรงไหนที่เลอะ ทอมมี่อีกแล้วค่ะ ดู โอ้ยพูม่าอีกแล้วลูกค้า
ปูม้าปูม้า
<laughs> ตอนนั้นมี
โอ้โห
เฮ้ยทอมมี่อีกแล้วลูกค้าทอมมี่โอ้โห
โตมี่
ทำไมทอมมี่มาหลายหลายตัวเนี่ยกระสอบนี้ ตอนนั้นหนูจะมีเพื่อนอีกคนนึงที่ทำอยู่ด้วยกันใช่ปะ นางเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ปูม่า <laughs> เวลานางเจออย่างเงี้ยปูม่าปูม่านึกถึงพี่เมฆ <laughs> นี่อะไร biker งานดีลูกค้างานสะอาดใช้ได้เลยอ่ะ อุ้ย Armani เหรออุ้ย Armani เธอ
เอามานี่เอามานี่
Armani นะคะ Armani Armani เบน แยกกันนะคะ Armani เห็นไหมมีแบรนด์ให้ลุ้นลูกค้าหนูให้ดูทุกตัวและให้ดูทีละตัวนะคะ ให้ดูตามความจริงทั้งกระสอบ มีหัวมีหางนะคะลูกค้า กระสอบไม่ผ่านการคัดใครอยากลุ้นสั่งได้เลย
เปลี่ยน
ฮะอันนี้อะไรแชมเปี้ยนเหรอ
เปลี่ยนเหรอ
โอ้แชมเปี้ยนที่แขนมีโลโก้ไหมคะ มี อยู่ตรงนั้นที่เจนแต่เป็นสีดำ แชมเปี้ยน <laughs> ลูกค้าคือแบบมันเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหมแต่มันเป็นโลโก้ปักสีดำไง
แชมเปี้ยนไปร้อง
มา เดี๋ยวให้ดูนะคะลูกค้ากระสอบนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันเลย <laughs> ไอใน TikTok ไงพี่เจน
มีคน F ยัง
มีคน F แล้ว
อืม
ใน TikTok พี่เจนไม่เคยดูเหรอ
อืม
ไอ้น้องนั่นไง ไอ้ เด็กนั่นน่ะแต่ไม่ใช่ไอ้เด็กนั่นเลย ไอ้ที่นางมากินในเนี่ยใช่ไหมล่ะ สีนั่นเนี่ย นาง มารีวิวกินโชว์อะ โชว์แบบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็จะพูดว่า วันนี้เราจะมากิน ไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางบอกว่าเรามากินกันเลย เอาช่วยหน่อยดิเฮ้ย ยืนดูอีก ช่วยกันเร็ว โอ้ยยืนดูอีก เดี๋ยวเรียงให้ดูพี่จ๋ากระสอบนี้โอ้ย
เรามีแค่เหล็กมากอยู่แล้ว อันนี้
อันนี้ เอาเห็ดก่อน อันนี้
เอาสามตัว
สามตัวไม่ได้เอาสองก็ได้ อันนี้ตอนนั้นมันไม่เห็นโลโก้ แต่พี่เอาอันใหม่ โอ้ย มาแอบทำไมเนี่ยพี่ก็มองไม่เห็น เอาอันนี้ก็ได้เอามานี่
ดีที่พี่แม่เลยถูกมาก
มันมองไม่เห็น เด็ดเด็ด อาดิดาส เอาแขนเนี่ยแขนมันยังไม่พับไปเลยเนี่ยเลย อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะลูกค้าสำหรับกระสอบนี้ก็ได้ประมาณนี้เลย ยาวมาถึงนี่แล้ว พับให้หน่อยจ้าเอาป้ายมาเอาป้ายมาวางจ้า โชว์หน่อยว่าอันนี้ป้ายอะไร กระทิงชมพูเหมือนเดิม นี่นะคะลูกค้า ใครสนใจแคปไป นี่ออกคร่าวๆประมาณนี้นะคะ สำหรับกระสอบนี้เนาะแคปหน้าจอทัก inbox มาสั่งได้เลยนะจ๊ะทุกคนขอบคุณค่ะ